ก็ถึงจุดชมวิวเขาหินเหล็กไฟเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มันจะมีจุดชมวิวเนี่ยประมาณ ห้าหก อัน ซึ่งจะเห็นมุมต่างๆของหัวหินนะคะ แล้วก็ลงจากรถไม่ได้เพราะว่าเนี่ย เค เอฟ เนี่ย นี่มัน เอ เค เอ ของเขาใช่ไหม เอออะอย่ามาเหล่ดิ ซึ่งวันนี้เขาก็จะมีลิงเยอะมากนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าโง่ๆนะจ๊ะลิงพวกนี้นะ เมื่อกี้ค่ะกำลังจะลงจากรถมาเปิดประตูรถอ่ะ คือถ้าเขาออกแรงอีกนิดอ่ะมันเปิดได้ด้วยอ่ะ พอเข้ามานี่ทีนี้จบเลยนะ ไม่รู้อะไรจะพังบ้างนะ หลบลิงเดินเข้าประตูมานะคะ เราก็จะเห็นหินแกะสลักเลขเก้าเลขแปดแล้วก็เลขเจ็ดเราก็เลยสงสัยว่าทำไมเลขเก้าเลขแปดแล้วก็เลขเจ็ดแล้วก็มีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยสลักอยู่บนหิน เออ เราก็สงสัยไงก็เลยเข้ามาดูนะคะ ปรากฏว่าทางคริสตจักรทั้งหลายเนี่ยรวบรวมกันที่จะปลูกต้นราชพฤกษ์เอาไว้ตรงนี้ในวาระครบรอบปี แปดสิบเจ็ด พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้นราชพฤกษ์เนี่ยถูกปลูกทั่วประเทศเลยทีเดียวเพื่อเป็นที่ระลึกถึงวันคล้ายวันประสูตินั่นเอง อืม แล้วตรงเนี้ยมันมีใจความสำคัญที่เหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้มากๆเลยในเรื่องของการท่องเที่ยว คือธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาฟื้นฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงโควิด สิบเก้า จะบอกว่ามันอาจจะเป็นมุมดีอีกมุมนึงก็ได้นะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปเหยียบย่ำเขามากมาย แต่ว่าเมื่อเขาฟื้นฟูขึ้นมาแล้วเนี่ยเราต้องรักษาไว้ไหมล่ะ เพื่อที่จะได้ให้ลูกหลานและคนอื่นๆเขาได้ชม ได้ชื่นชม ได้ไปเที่ยว ได้มีเรียกว่าเป็นอาหารการกินที่จะใช้ได้ยืนยาวต่อไป มันเป็นเรื่องของความยั่งยืนนะคะ ตรงนี้ก็มีพระบรมราโชวาทที่ตั้งใจอ่านดีๆ แล้วจะซาบซึ้งมากเลย ไปดูวิวกันดีกว่าค่ะพอขึ้นมาเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นอนุสาวรีย์ของรัชกาลที่เจ็ดนะคะ เราสงสัยนะว่าทำไมอ่ะทำไมถึงมีอนุสาวรีย์ของรัชกาลที่เจ็ดอยู่ที่นี่ มันก็มีข้อมูลว่าท่านอ่ะได้ให้ทรงสร้างตลาดขึ้นที่หัวหิน แล้วก็ให้สร้างพระราชวังไกลกังวลจนสำเร็จในรัชกาลของท่านนะคะ แล้วก็ใช้เป็นที่เป็นบ้านพักตากอากาศจนถึงสมัยรัชกาลที่เก้า สำหรับที่นี่นะคะ บนเขาหินเหล็กไฟเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวหัวหินเนาะ แล้วก็จะเห็นว่ามีคนขึ้นมาสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็ชมวิวเมืองหัวหินค่ะ จุดชมวิวที่ห้า ไปไหนไม่รู้ค่ะ ไปก่อน จุดชมวิวที่ห้าพาไปไหนยังไม่รู้นะคะ รู้แต่ว่าต้นกระบองเพชรเยอะมาก อืม แล้วก็ทางที่เป็นทางเท้าง่ายๆเนี่ย ตอนนี้เริ่ม เริ่ม เอนดูโร นิดนึงแล้ว ว้าว อุ๊ย สวยอ่ะ แสงจะหมด ไม่รู้วันนี้จะพาไปชมพระอาทิตย์ตกได้ไหมนะคะ แต่ว่าหันหน้าทางทะเลตอนนี้เราเห็นวิวของเมืองหัวหิน ซึ่งเริ่มเปิดไฟตามถนนเนี่ยเริ่มเปิดไฟแล้วนะ ก็เป็นมุมที่ชิลมากอ่ะ อืม แล้วก็เริ่มหิวแล้วด้วย <laughs> เดี๋ยวลองดูนะคะว่าจะพาไปชมหัวหินในมุมไหนต่อ เที่ยวได้แล้ว คือ พยายามจะสำรวจเขาหินเหล็กไฟต่อค่ะ แต่ว่าณเวลานี้ก็จะทุ่มแล้ว แล้วก็ ทางข้างหน้าก็ ไม่ควรไปตอนมืดอะค่ะ ชันมาก ชันประมาณ สี่สิบห้า องศา แต่เป็นทางรถแล้วก็เหมือน เหมือนมีความพัง เหมือนมีความพังอยู่ เอาไว้รอกลางวันดีกว่า เพื่อความปลอดภัย